สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง Welly's Club ค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาใส่อาหารให้น้องกันค่ะ
สตรอเบอรี่ไม่ใช่นะคะ
เป็นของเรากินเอง
ดูดิน้องกินอะไร แต่
แตงกวาแต่น้องกินไปแค่นิดเดียวเองทุกคนดูดิ
ไหนเอาใส่จานดิจานเล็กของน้อง
ที่จริงมันเป็นจานของเล่นของหนูเอง
จานของเล่น นี่ของน้องกิน
โอ้
แค่นี้ใช่ไหม
แต่สตรอเบอรี่หอมมาก
อ่ะพี่เบลถือ
สตรอเบอรี่หอม
พี่เบลมากินเนี่ยน้องกินอาหารแค่ นิดเดียวใช่ไหมลูก อ่ะน้องกินแค่นี้เองแตงกวากับแครอทเดี๋ยวเราเอาใส่ให้น้องทานเนาะ
สตรอเบอรี่หอม ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดบ้านให้น้องเดี๋ยวเรามาใส่อาหาร
อ่ะไม่มาดูน้องก่อนว่ายังไง
มาดูก่อนน้องอยากเปิดแอมเบอร์ก่อนเนาะ
เปิดอ่ะ เปิดแอมเบอร์ก่อนก็ได้ อ่ะแอมเบอร์ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วดูดิ
เพราะว่าเราได้ไปทำการเทน้ำก่อนหน้านี้
เทน้ำออกเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำที่รองอยู่ในถาด
เฉย เราต้องเปลี่ยนน้ำเหมือนปลาเลยนะทุกคนเอาอันนี้ออกไหม
เปลี่ยนน้ำที่รองอยู่ในถาดเอานั้นออก เอาไม่วางไว้ตรงนี้เถอะค่ะ เดี๋ยวระวังระวังเดี๋ยวน้อง
ใช่
เวลโอ้ยน้อง
ใช่อยู่ 3 ตัวค่ะ
โอ้ยเวลเขาลอกคราบ
อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่เวล
เฮ้ยมีตัวหนึ่งตาย
ไม่ตายพี่เวลเนี่ยเขาลอกคราบ
ตัวนี้ไงตัวนี้
เอ้าตัวนั้นทำไมตายล่ะนั่นน่ะ
ก็บอกเร็ว
พี่เวลถือก่อน
เฮ้ยลอกคราบจริงๆมีสิค่ะ
พี่เวลถือก่อนมีอยู่ใต้แผ่นไม้ไหมแม่ก็ไม่รู้
ไม่มีค่ะ
มีใต้แผ่นไม้หรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้ตัวนี้ลอกคราบโอ้ย
ไม่มี ทำไมตัวนี้มันตายอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
แม่เราสีขาวๆคือของมันเหรอคะ
เขาลอกคราบค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ทำไมตัวนี้มันตายอ่ะ
มาไม่รู้ค่ะ ก็น้องตายไปหนึ่งตัวเนาะ
ค่ะ ใช่
เนี่ยตัวเนี้ยตาย ตัวนั้นน่ะลอกคราบ เราก็ต้องเอาเขาออก ส่วนตัวอื่นโอเคอยู่
มาดูใต้กับดองบะหมี่ไหมโหดูดิ
เอาเบล
เดินน้องเดิน เดี๋ยวเรามาเปิดกระดองปลาหมึกกัน
เอาอีกตัวออกมาดิ
ตัวนี้เหรอ
เอาใส่ไว้ในกล่องเนี่ย ค่อยๆเอาพี่เบล อ่ะใส่มือมามะ กวนเขาเพราะว่าเขาจะเดี๋ยวเขาจะตกใจแล้วก็ลอกคราบไม่สมบูรณ์ เขาจะลอกคราบไม่สมบูรณ์
ตัวนี้น่าจะหาที่ลอกคราบอยู่
โอ้ย พอละ
เมื่อกี้นะคะเราได้ทำการเอาน้ำนะคะ เพิ่มความชื้นให้น้องตรงมอสนะคะ ตัวนี้กำลังลอกคราบอยู่
ตัวนี้เราก็ปล่อยเขาเนาะ
แต่ว่าแอมเบอร์เราพอดีกว่าเดี๋ยวเราแค่เติมอาหารให้หน่อยแล้ว วางเบาๆนะเดี๋ยวน้องตกใจ
วางเบาๆ
มาเดี๋ยวเราจะใส่อาหารให้น้องกันค่ะ
พี่เวลใส่อาหารให้น้อง
แตงกวากี่ชิ้นดี แล้วนะคะจะใช้น้ำ
เดี๋ยวหมุนหน่อย
ตรงนั้นตอนด้านนอกนี้เราจะใช้น้ำประปาก็ได้เพราะน้องไม่ได้อยู่นะคะ
มันจะโดดค่อยๆนะคะ ใส่ให้ได้ระดับแล้วก็
พอยังคะ
ไปอีกหน่อยมาใกล้ๆค่ะลากมาใกล้ๆใส่
กี่ก้อนคะ
ไปเลยค่ะ 3-4 ก้อนใส่ไประวางไว้ตรงนั้น เพราะช่วงนี้มันร้อนจะได้เย็นๆ
ใช่อากาศเมืองไทยร้อนมากขนาดคนคือแบบร้อนมากอะค่ะทุกคน หยิบไม่ได้3 4เอ๊ะไป
เอาที่เหลือเดี๋ยวไปใส่
ต่อวูลีน่านี่ยังเหลือแครอทนิดนึงนะแครอท
มันน่าตัวเล็ก ชีพกับเวลาไม้เม้ยอะไรเอาหยิบออกมา จับไว้นะเผื่อน้องเขาชอบอยู่ใต้พี่เวลจับโดนน้องหรือเปล่าคะ
อุ้ยน้อง วิ่งเร็วมากดูตัวนี้วิ่งเร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้วิ่งเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเข้าไปมอสแล้วค่ะ
ก็เขารู้สึกใครมากวนเขาไง
น้อง active มาก เลย
อันนี้ต้องถือไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปไว้ข้างนอกไม่ได้เพราะเขาวิ่งอยู่
ระวังน้องตก
พี่เวลดูอยู่ตรงนี้2ตัว ไม่ใช่พี่เวลดูในนี้สิคะ
มีหนึ่งตัวตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยวิ่งปุ๊บปุ๊บเลยค่ะทุกคน
ไม่เป็นไรเราจะไม่พลิกเขาละตรงทรายเขา เอาอาหารให้เขาพอเดี๋ยว
ดูน้อง มา อันนี้โมลีน่าก็กินเก่งอยู่นะแต่โมลีน่าน่าจะไม่ค่อยชอบแครอทอ่ะ
เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำให้เขา
อุ้ย
อึ๊บ
กันค่ะแพนด้าคิง
เติมน้ำให้น้องหน่อย
ได้ครับ
เติมน้ำข้างนอกกล่องอะค่ะมา
จะไปเติมเดือนไหน
เติมเข้าไปเยอะหน่อย
พอยังคะ
อีกค่ะ เอาน้ำแข็งใส่ไปด้วย
พอยังคะ
โอเคพอละ ก็จะได้ให้ดินรู้สึกเย็นๆน้ำแข็งใส่ไปเลย
เอาหมดเลยนะ
ใส่กระจายกระจายใส่มาตรงนี้
โหแค่เรามือจับเนี่ยก็เย็นมากเลยอะ เราจะเทน้ำไปด้วยเผื่อน้องจะเย็น เทน้ำเย็น ที่น้ำแข็งมันละลายเนาะ ใช่ นี่ลอกคราบอยู่
เดี๋ยว อ๋อเขาลอกคราบอยู่
นี่
นี่ค่ะอยู่กระดองปลาหมึกตึมเลยค่ะไม่เห็นเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวค่ะ1 2 3 4 5ครบ5ค่ะ ตรงนั้น1ตรงนี้2ตรงนี้อีก3 4 5ก็ครบค่ะ
ไม่กวนเขาแล้วค่ะเอาพี่เบลเอาอาหารให้เขา
เดี๋ยวเรามาใส่แตงกวากี่ชิ้นคะ แครอทก่อน
เอาโผล่ขึ้นมาด้วยค่ะ
ไหนคะ
เมื่อกี้ไอ้กิ๊บโผล่ขึ้นมา
แครอทกี่ชิ้นคะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เขาก็จะ
คนกินสตรอเบอรี่ได้อยากกินสตรอเบอรี่
ปิ
ไม่หนูขอปิดหนูขอปิดหนูขอปิด
ดบ้านแพนด้า ปิดบ้านแพนด้า ปิดบ้านแพนด้า ปิดบ้านแพนด้าแล้ว
นี่ปิดไว้แทนได้แล้วค่ะพอเราใส่น้ำไปมันเหมือนน้องเป็นเรืออยู่เลยอ่ะ
พี่เวลมีน้ำแข็งอีกไหม
เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวเราไปตักให้นะ
มัน เอาอันนี้มันของใคร เอา มาค่ะปิดคลิปค่ะวันนี้เราก็
ค่ะ
มาให้อาหารน้องใช่ไหม
ค่ะ
น้องชอบกินใช่ไหมชอบกิน
น้องชอบกินค่ะ
ชอบกินอะไรแตงกวากับแครอทเดี๋ยวเอาไว้
แตงกวา แต่น้องจะชอบแตงกวากว่าเดี๋ยวเรามาสรุป
แตงกวาหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะมา
สรุปวันนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นคือ
เรา
แอมเบอร์
ตายหนึ่งตัว
ตายหนึ่งตัวนี่ดูซากศพ
คือเดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับว่า
โอ้ยโอ้ยกิ้ง
บ้านไหนกินมากสุดนะคะก็คือบ้านแรกเลยนี่ต้องยกให้แอมเบอร์เลยค่ะแอมเบอร์นี่กินเก่งมากเลยทุกคน บ้านที่สองให้ตัวอะไรดี
และแอมเบอร์ก็ตายหนึ่งตัวนี่ไง
บ้านที่สองให้มูลีน่าเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนมูลีน่าแครอทมันจะเหลือเท่าแพนด้าก็จริงแต่ว่ามันจะเหลือแค่แบบว่ามันเหลือแผ่นบางๆแต่อันนี้มันเหลือเป็นเส้นหนึ่งเลยอะค่ะก็มูลีน่าอันดับที่สองอันดับที่สามคือแพนด้า ค่ะ
พี่เบลไปกินสตรอเบอรี่เราไว้ค่อยมาดู น้องตัวโตขึ้นใช่ไหมรอบนี้ผ่านไป1 อาทิตย์เราเพิ่งมาเปิดดู
แต่แอมเบอร์ตัวโตสุด
ตัวโตขึ้นเนาะ โอเค bye bye สวัสดีค่ะเดี๋ยวเพิ่งกินดิ อ่ะ
บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย